ขณะที่ถูกนำตัวไปยังที่ประหารชีวิต เขาผ่านรูปแม่พระ และเขาก็กล่าวคำที่กล่าวมาจนชินแล้วว่า ข้าแต่พระแม่มารีอา โปรดช่วยลูกในยามใกล้จะตาย คุณพ่อรัสซี แห่งคณะคามาโดลิส เล่าเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งว่า หลังจากที่บิดาของเขาได้สิ้นใจแล้ว เขาถูกมารดาส่งไปอยู่ในราชวังของเจ้าชายองค์หนึ่ง ก่อนที่หนุ่มน้อยผู้นี้จะจากบ้านไป มารดาก็บอกให้เขาสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อแม่พระเสมอไป และให้เขาสัญญาว่าจะสวดบทวันทามาริอาบทหนึ่งทุกๆวัน และเสริมคำต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระแม่มาริอา โปรดช่วยลูกในยามใกล้จะตาย ชายหนุ่มคนนี้ไปถึงวัง แต่ต่อมาเขากลับเป็นคนเสเพลเหลวไหล จนกระทั่งเจ้าชายต้องให้เขาออกจากราชสำนัก เมื่อหมดหนทางที่จะทำมาหากิน เขาก็เข้าไปร่วมกับพวกโจร ผู้ทำการปล้นสะดมผู้คนที่ผ่านไปมาตามถนนหลวง แต่ตลอดเวลานั่น เขาไม่ได้เคยหยุดสวดขอความช่วยเหลือจากแม่พระ ดังที่มารดาได้สั่งไว้เลย ในที่สุดเขาก็ถูกตำรวจจับและถูกตัดสินประหารชีวิต ในขณะที่อยู่ในห้องขัง ขนาดรอที่จะถูกประหารชีวิต ในวันรุ่งขึ้น เขาก็คิดถึงความอัปยศของตน คิดถึงความเสียใจที่ได้เป็นผู้ก่อให้แก่มารดา และความตายที่กำลังรอท่าตนอยู่ เขาก็เริ่มร้องไห้ และรู้สึกสงสารตัวเอง เมื่อเห็นชายผู้นั้นหดหู่และสิ้นหวัง ปีศาจก็ปรากฏตัวในรูปของชายหนุ่มรูปงาม และมันบอกว่าจะช่วยให้เขาพ้นจากความตายและคุกตาราง ถ้าเขาทำตามคำของมัน ชายหนุ่มผู้นั้นก็ตกลงว่าจะทำทุกอย่าง แล้วเจ้าหนุ่มรูปงามนั้นก็เผยความจริงว่าตนคือปีศาจและได้มาช่วยเขา ก่อนอื่นมันขอให้เขาปฏิเสธพระเยซูเจ้าและศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ชายหนุ่มก็ตกลง และมันก็บอกให้เขาปฏิเสธแม่พระและความคุ้มครองของพระนาง แต่ชายหนุ่มสาบานว่าจะไม่ยอมทำเป็นอันขาด และเขาก็หันไปหาแม่พระ สวดคำภาวนาที่มารดาสอนให้ ข้าแต่พระแม่มารีอา โปรดช่วยลูกในยามใกล้จะตาย พอเขากล่าวคำนี้ ปีศาจก็หายตัวไปทันที แต่หนุ่มโชคร้ายก็ยังเศร้าโศกเพราะความผิดอันยิ่งใหญ่ของตน ในอันที่ได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์เจ้า เขาก็หันไปอ้อนวอนแม่พระอีกครั้งหนึ่ง และด้วยความช่วยเหลือของพระนาง เขาก็ได้รับความเป็นทุกข์ถึงบาปของเขาอย่างแท้จริง แล้วก็สามารถไปแก้บาปได้ ขณะที่ถูกนำตัวไปยังที่ประหารชีวิต เขาผ่านรูปแม่พระ และเขาก็กล่าวคำที่กล่าวมาจนชินแล้วว่า ข้าแต่พระแม่มารีอา โปรดช่วยลูกในยามใกล้จะตาย ในทันใดนั้น รูปแม่พระก็คำนับรับคำสรรเสริญของเขา ซึ่งทุกคนในที่นั่นมองเห็นด้วยตาของตนเอง เมื่อเห็นดังนั้น เขาก็ขออนุญาตตำรวจจูบพระรูปแม่พระ ครั้งแรก ตำรวจที่ควบคุมตัวไม่ยอม แต่เมื่อคนแถวนั้นร้องเอะอะ ตำรวจก็ยอม ในขณะที่ชายหนุ่มผู้นั้นก้มลงเท้าพระรูปของแม่พระ แม่พระก็จับมือเขาไว้แน่น จนพวกตำรวจไม่อาจจะดึงออกไปได้ เมื่อเห็นดังนั้น ทุกคนก็พาร้องว่า ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป และเขาก็ได้รับการอภัยโทษ และกลับบ้านไป และดำเนินชีวิตอย่างดี และมีความศรัทธาเป็นพิเศษต่อแม่พระเสมอ เพราะพระแม่ได้ช่วยให้เขาพ้นจากความตาย ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณ ข้าแต่พระมารดาผู้ยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้า ลูกขอกล่าวกับพระแม่ โดยใช้คำของนักบุญเบอร์นาโตว่า พูดเถอะพระแม่เจ้า เพราะพระบุตรทรงรับฟัง และไม่ว่าพระแม่จะขอสิ่งใด พระแม่ก็จะได้รับ ดังนั้นขอให้พระแม่ผู้เสนอของเรา ช่วยวิงวอนเพื่อคนบาปผู้น่าสงสารเถอะ โปรดระลึกว่า พระแม่ได้รับอำนาจอันยิ่งใหญ่ และเกียรติอันสูงส่งนี้ ก็เพื่อประโยชน์ของเรานั่นเอง พระเป็นเจ้าทรงพอพระทัยที่จะเป็นลูกหนี้ของแม่พระ โดยการรับเอาสภาพมนุษย์ของพระองค์จากพระแม่ เพื่อว่าพระแม่ได้แจกจ่ายความร่ำรวย แห่งพระมหากรุณาของพระเป็นเจ้าตามใจชอบของพระแม่ เราคือผู้รับใช้ผู้มีความศรัทธาเป็นพิเศษต่อพระแม่ และลูกหวังที่เป็นคนหนึ่งในจำนวนนี้ เรารู้สึกตื่นเต้นยินดี ที่จะมีชีวิตอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของพระแม่ ในเมื่อพระแม่มีความเมตตาต่อทุกๆคน แม้กระทั่งผู้ที่ไม่เคยให้เกียรติแด่พระแม่ แม้กระทั่งผู้ที่ไม่เคยให้เกียรติแด่พระแม่ แม้กระทั่งผู้ที่เกลียดและสาปแช่งพระแม่ ส่วนเราผู้ให้เกียรติ รักและวางใจในพระแม่ จะไม่ควรที่จะไว้วางใจในความเมตตาของพระแม่ดอกหรือ เราเป็นคนบาปต่ำช้า แต่พระเป็นเจ้าได้โปรดให้พระแม่มีอำนาจและความเมตตากว่าความชั่วช้าของเราเสียอีก พระแม่มีทั้งความสามารถและความปรารถนาที่จะช่วยเราให้รอด ยิ่งเราไม่เหมาะสม เราก็ยิ่งจะหวังที่จะบรรลุถึงสวรรค์ และสรรเสริญพระแม่ได้มากขึ้นเพียงนั้น ข้าแต่พระแม่แห่งความเมตตา เราขอถวายวิญญาณของเรา ซึ่งครั้งหนึ่งได้รับการชำระล้างจนขาวสะอาดในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า แต่บัดนี้กลับโสมมด้วยบาป เราถวายเพื่อให้พระแม่ช่วยชำระล้าง โปรดให้เรามีความทุกข์อย่างแท้จริง โปรดให้เรามีความรักต่อพระเป็นเจ้า มีความภาคเพียรในพระราชทาน และให้บรรลุถึงสวรรค์ เราขอมากไปหรือไม่ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดที่พระแม่จะวอนขอให้ไม่ได้ มีสิ่งใดหรือที่จะมากเกินกว่าความรักที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อพระแม่ พระแม่เพียงแต่เปิดปากวอนขอพระบุตรของพระแม่เท่านั้น พระองค์ก็จะไม่ปฏิเสธอะไรเลยจากพระแม่ ดังนั้นขอให้พระแม่อ้อนวอนเพื่อพวกเราเถิด พระองค์จะรับฟังพระแม่อย่างแน่นอน และเราก็จะได้บรรลุถึงสวรรค์อย่างแน่นอนด้วย อาเมน